านสาธุชนทั้งหลาย คำบาลีที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนา ท่านทั้งหลายคงได้เคยสดับตับฟัง
แม่ทองพาเที่ยวค่ะ วันนี้มาทำบุญค่ะ
จนคุ้นหูและขึ้นใจเป็นอย่างดี เพราะในการรับศีลแต่ละครั้ง พระสงฆ์ผู้ให้ศีลท่านจะกล่าวคำลงท้ายเป็นอานิสงส์ของการรักษาศีลทุกครั้ง ศีลแยกออกเป็นหลายประเภท คือศีลห้าสำหรับคฤหัสถ์ชนทั่วไป ไม่เลือกชั้นวรรณะ จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จะเป็นชายหรือเป็นหญิง รักษาได้ทั้งนั้น และควรรักษาไว้เป็นนิจ ศีลแปดสำหรับคฤหัสถ์ชาวบ้านผู้มีจิตกังวลน้อย รักษาในวันพระ8 ค่ำและ15 หรือ14 ถึง 15 ค่ำ แต่ถ้าจะมีศรัทธารักษานอกจากวันเหล่านี้ หรือรักษาตลอดไปเป็นนิจๆก็ได้ ศีล10เป็นศีลของสามเณร และศีล227เป็นศีลของพระภิกษุในพุทธศาสนา ท่านสาธุชนทั้งหลาย เบื้องต้นนี้อาตมาขอนำเรื่องนิทานการรักษาศีล มาเล่าให้ญาติโยมได้สดับตับฟัง ขอได้โปรดตั้งใจสดับดังต่อไปนี้ ในสมัยครั้งพุทธกาล มีกทาชายนายหนึ่งพยายามสั่งสอนบุตรชายคนเดียวของเขา มิให้มองดูหรือพูดจากับพระสงฆ์เป็นอันขาด โดยอ้างว่าพระสงฆ์มักจะมารบกวนเรี่ยไรเงินทองของใช้ และขอกัณฑ์เทศน์บ่อยๆ บุตรชายคนนั้นก็หลงเชื่อ บิดามารดาถึงแก่กรรมลง บุตรชายได้รับมรดกคนเดียว มีภรรยาและบุตรธิดา กาลเวลาผ่านมา ทรัพย์สมบัติที่ได้รับมรดกมาจากบิดานั้นก็ล่อยหลอหมดสิ้น ตัวเองก็หันมายึดอาชีพเป็นพรานป่า เที่ยวล่าสัตว์ ป่ามาขายเลี้ยงครอบครัวและบางคราว เมื่อมีโอกาสก็ หยิบโน่นฉวยนี่ปล้นสะดม เขาบ้าง พอที่จะเลี้ยงครอบครัวไปวันๆอยู่มาวันหนึ่งพรานป่าคนนั้น เดินล่า สัตว์ในป่าจน ทั่ง ก็ไม่พบสัตว์ป่าสักตัวเดียว รู้สึกเหนื่อยและท้อใจ เป็นอย่างยิ่ง จึงนั่งลง ที่ใต้ต้นไม้ ต้นหนึ่ง แล้วนอนหลับไป เวลานั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าผ่านมาประสบเข้า จึง คิดในใจว่าเจ้าคนนี้ ได้ทำบาปมามากพอแล้ว เห็นจะต้องไปโปรดให้ล้างบาป เสียทีหนึ่ง จึงจำแลงตนเป็นพระภิกษุสงฆ์มายืนอยู่ข้างหน้า แล้วปลุกให้ พรานคนนั้นตื่น ส่วนนายพราน เมื่อลืมตาขึ้นเห็นพระสงฆ์ยืนอยู่ ก็คิดถึงคำสั่งสอนของบิดาขึ้นมา จึงหลับตาเสียทันที ไม่อยากมองและพูด ด้วย พระภิกษุรูปนั้นปลุกนายพรานอยู่หลายครั้ง นายพรานก็ไม่ยอมมองหน้า กลับหันไป ทางอื่นเสีย ในที่สุด เจ้าพรานนึกรำคาญจึง กล่าวว่า ท่านไปเสียเถิด พระภิกษุก็ตอบว่าอ้าว ท่านจะไปไล่ข้าพเจ้าไปทำไม ข้าพเจ้ามาหาท่าน ด้วยความหวังดี เพื่อจะได้มาสั่งสอนท่าน ให้ละเว้นการ ทำบาปเสีย ท่านจะได้ร่ำรวยขึ้น นายพรานก็ไม่ยอมฟัง พระภิกษุก็พยายามกล่าวชักชวนและชักจูงใจต่างๆนานา จนกระทั่งพรานผู้นั้นอดรนทนไม่ได้ จึงถามไปว่า ท่านจะให้ เราทำอย่างไร ไม่มีอะไรดอก ขอให้ท่านถือศีลห้าเท่านั้น ศีลห้าอะไรกัน คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านจะมา เรี่ยไรกันเทศน์ กับข้าพเจ้า หรือ ข้าพเจ้าไม่มีอะไรจะให้ท่านดอก ท่านไปเสียให้พ้นเถิด พระภิกษุกล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้า มานี่มิได้ปรารถนา จะมารับเงินทอง จากท่านดอก ขอให้ท่านถือมั่นตามศีล ห้าข้อนี้ แล้ว ท่านจะได้รับการตอบแทนและร่ำรวยขึ้นทันที ข้าพเจ้าจะรวยแน่หรือ รวยแน่ ถ้าหากท่านถือใจมั่นจริงๆ ตอนรวย แน่ต้องรวยแน่นะ ถ้าไม่รวย ข้าพเจ้าจะกลับมาเล่นงาน ท่าน ข้ารับรอง อ้าว ว่าไป อะไร อะไรห้าตัวที่ท่านว่านะ พระภิกษุก็สอนพรานผู้นั้นว่านะโมก่อน นายพราน ก็ ว่าตามผิดบ้างถูกบ้าง นายพรานบ่นว่า เอ๊ะ ท่านมาให้ข้าพเจ้าท่องคาถาอะไรกันก็ไม่รู้ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจสักคำ ท่านจะมาหลอกเอาเงิน ค่ากัณฑ์เทศน์จากข้าพเจ้ากะมัง ข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไร จากท่านดอก ขอให้ท่านถือให้มั่นก็ แล้วกัน แล้วท่านจะรวยเอง พระภิกษุก็อธิบายให้เข้าใจเป็นบทๆไป เมื่อว่านะโมจบแล้ว ก็ ขึ้นศีลห้า พระภิกษุย้ำว่า ท่าน คอยว่าตามนะ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นายพรานถามว่า แปลว่าอะไร แปลว่าไม่ควรฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ได้ไม่ได้ ศีลข้อนี้ข้าพเจ้ารับไม่ได้ดอก เพราะข้าพเจ้ามีอาชีพเป็นพราน ยิงสัตว์มาขายเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย มิต้องพากันอดตายหรือ ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอก เมื่อท่านถือศีลนี้ เมื่อท่านถือศีลข้อนี้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร จะเลือกถือเอาข้อต่อต่อไปก็ได้ ข้อใดข้อหนึ่ง ขอให้
สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวพาไปนะคะ
ถือใจมั่น ก็แล้วกัน
ก็จบ
พระภิกษุ
คลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กล่าว มาถึง ข้อ